ห้า สิ่งที่คนมักเข้าใจผิดเรื่องของสิว เรื่องสิวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปัญหาหลักตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นมาจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยเนาะ บางคนตอนวัยรุ่นไม่เป็นสิวแต่กลับมาเป็นในช่วงผู้ใหญ่ เดี๋ยววันนี้อังจะมาเล่าให้ฟังนะว่าจากประสบการณ์ที่อังเจอมา ห้า ข้อที่หลายๆคนมักเข้าใจผิดเรื่องของสิวมีอะไรบ้าง ข้อแรก สิวเกิดจากการไม่ล้างหน้า อันนี้ไม่จริงนะ คือสิวอะเป็นอะไรที่มีปัจจัยเกี่ยวข้องหลายอย่าง แล้วก็มีปัจจัยกระตุ้นได้หลายอย่าง ทั้งเรื่องของฮอร์โมน พันธุกรรม หรือว่าอาหารบางประเภทก็มีส่วนค่ะ ข้อที่สอง การบีบสิวจะช่วยให้สิวหายเร็วขึ้น อันนี้คือไม่เป็นความจริงนะ แต่ว่าหลายๆคนอ่ะก็ยังเชื่อแบบนั้น แล้วก็บีบเอง เค้นเอง แล้วยิ่งเราบีบเราเค้นมากเท่าไหร่อ่ะ โอกาสที่จะเกิดเป็นรอยดำรอยแดง หรือแม้กระทั่งหลุมสิวก็มากขึ้นเท่านั้นค่ะ ดังนั้นคำแนะนำนะคือห้ามบีบสิวค่ะ ข้อที่สาม สิวไม่สามารถรักษาให้หายได้ อันนี้ไม่เป็นความจริงนะ อย่างอังอะอังเป็นสิวหนักมากตอนช่วงประมาณมสามมสี่ แต่ว่าก็รักษาไปหาคุณหมอผิวหนังในช่วงนั้น ก็ไปหาที่คลินิกนี่แหละ แล้วก็ได้ทั้งยาทาแล้วก็ยากินมา ซึ่งการที่เราเริ่มรักษาเร็วอ่ะ มันก็ทำให้ไม่ได้เป็นรอยสิวหรือว่าหลุมสิวหลงเหลืออยู่มาถึงตอนนี้ ดังนั้นสิวสามารถรักษาให้หายได้ค่ะ ข้อที่สี่ สิวเกิดจากการทานช็อกโกแลต เชื่อไหม แต่อังว่าอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะเป็นนะ เรื่องของอาหารที่กระตุ้นสิวอ่ะ เราจะต้องดูในแต่ละบุคคลนะ บางคนก็กระตุ้น บางคนอาจจะไม่กระตุ้น กลุ่มอาหารที่มีงานวิจัยรองรับว่าอาจจะกระตุ้นสิวได้ก็มีสองกลุ่มด้วยกันนะคะ หนึ่งคืออาหารที่มีค่า glycemic index สูง พวกแป้ง ข้าว น้ำตาล พวกนี้ของหวานทั้งหลาย ช็อกโกแลตก็จัดอยู่ในกลุ่มที่มี glycemic index สูงนะคะ สองก็คือ dairy product ค่ะ ดังนั้นก็ลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่าทานสองกลุ่มนี้แล้ว สองสาม วันสิวขึ้น แสดงว่าถ้าเราลดอาหารพวกนี้สิวเราก็จะน้อยลงได้ค่ะ ข้อที่ห้าก็คือกลับกันเลยนะ เชื่อว่าการล้างหน้าบ่อยจะช่วยลดสิว จริงๆแล้วการล้างหน้าบ่อยเนี่ย เป็นการเพิ่มความระคายเคืองให้ผิวนะ ยิ่งเราถูหน้าจับหน้าบ่อยๆ อันนี้ก็จะทำให้ผิวเราแห้งแล้วก็ระคายเคืองเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็กระตุ้นให้เกิดสิวได้มากขึ้นค่ะ ดังนั้นการล้างหน้าที่เหมาะสมเนี่ยควรจะล้างวันละสองครั้งก็พอค่ะ นี่ก็เป็นความเข้าใจผิดเรื่องสิว ห้า ข้อที่อังเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีประเด็นไหนสงสัยอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ